ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ต่อมสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูพฤติกรรมของคนไม่ดีครับเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขครับ
แล้ววันนี้นะคะก็จะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีเหตุผลกันบ้าง และเรื่องนี้เนี่ยก็เคยเป็นข่าวดังด้วยที่สำคัญใกล้ตัววัยรุ่นมากๆค่ะ นั่นก็คือการทะเลาะวิวาทค่ะ
ซึ่งผมเห็นในฟีดข่าวนะครับเวลามีเรื่องตีกันทีไรเนี่ยก็อดเสียดายอนาคตน้องๆไม่ได้เลยแถมในบางเคสนะครับถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยด้วย
ใช่ค่ะ แทนที่จะได้ใช้ช่วงเวลาที่ดีและน่าจดจำในช่วงวัยเรียนอย่างเต็มที่
จริงเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับว่าผลลัพธ์ของการยึดติดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยจะพาไปสู่จุดจบแบบไหน
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าจุดจบขาโจ๋ไปดูเลยค่ะ
ไปครับ
ว่าไงพวกเทคโน ฉันมาตามนัดแล้ว พร้อมจะดวลกับเด็กช่างอย่างฉันหรือยัง
ฉันพร้อมเสมอเว้ยเด็กเทคโนอย่างฉันน่ะไม่เคยกลัวเด็กช่างกลอย่างแกอยู่แล้ว
ดี งั้นลุย
เดี๋ยว อะไร วันนี้มันวันอังคารเว้ยที่ฉันนัดน่ะมันวันพุธปฏิทินบ้านแกมีไหม
เออว่ะ
แต่วันนี้ฉันไม่ว่างหรอกนะเว้ยฉันจะต้องตีกับอีกสถาบันหนึ่ง หลบไปเสียเวลา
อุ้ย
ไปออกไปเว้ยไปพวกเรา
ใจเย็นเว้ย เมื่อกี้มันไม่ตั้งใจชนไหล่เราหรอก อีก3 วันเจอกัน ไปพวกเรา มองอะไร ฉันดูปฏิทินมาอย่างดีแล้ว วันนี้วันพุธจะดวลกันได้ยัง
วันเนี้ยวันพุธ
เออ ดี ลุย
เดี๋ยว ใช่แต่เนี่ยพุธกลางวันที่ฉันนัดพุธกลางคืนเว้ยตอนนี้ร้อนจะตายพวกแกไม่กลัวเป็น heat stroke กันเหรอวะ
เขามาแล้วไปกันได้ยังอะ
แบบวันนี้ฉันไม่ว่างเว้ยฉันมีธุระฉันจะพาแฟนฉันไปดู Netflix ไป ให้หอมแก้มโชว์ <laughs> สะใจเว้ย
จะตัดผมรอก็ไม่ได้อาม่าห้ามตัดผมวันพุธ ไปพวกเราไปดูอมรินทร์ทีวีดีกว่า
นี่ตัวหอมจังเลยนะ
เฮ้ยวันนี้ฉันไม่สนแล้วว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนวันนี้แกเละแน่รู้จักไหมเอกพ่อทุกสถาบัน
ฉันไม่กลัวแกหรอกเว้ยเพราะฉันมีของดีมาดูใกล้แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ขาขวาเนี่ยหมึกสักพยัคฆี ขาซ้ายนี้สักหมีมีกำลังนี่พระอุลาสักพระโมคคัลลาพระกวันปิดตาพาดไปถึงหลังบนหน้าผากนั้น ฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมวโอ้ย
ที่รัก
ฮะ
แตก
ไม้มันน่ะเหรอ
หัวที่รักก็แตกแล้ว
ถามจริง อุ้ย หวานเจี๊ยบเลยเลือดฉันไม่เอาแกไว้แน่วันนี้แกต้องตาย
ที่รักแล้วเขาอะ
นี่ไม่สนแล้วไม่ตาย
โอ๊ยโอ๊ย ขอทิ้งเหรอได้
โอ๊ยแค่ไปก็พอแล้ว
ต้องมาสับเลย
โอ้ย ที่รักเป็นไรบ้างหรอ นี่ไม่ออก พี่เต้งเก่งมากเลย
ใจนั่งก่อนนั่งก่อน
ตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้
ไหนให้เรียกหมอไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคนะ
มานี่เลยมานี่แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกยุ่งกับไอ้คนแบบนี้ทำไมไม่เชื่อฟังแม่บ้างต่อมสำนึกอักเสบยังไง ไล่ตีกันจนชาวบ้านเขาเดือดร้อนอ่ะ
ใกล้พวกนั้นมันสถาบันคู่หลีนี่ครับแม่ต้องเข้าใจเจอกันมันก็ต้องปะทะไม่งั้นมันผิดคอนเซปต์เด็กช่างหมดดิครับ
ถึงจะต่างสถาบันแต่ก็ใส่เสื้อสอบมาเรียนหาความรู้เหมือนกันเอาเวลาไปตั้งใจเรียนไม่ดีกว่าเหรอแทนที่จะมาไล่ตีไล่ฟันกันแบบนี้ครอบครัวเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนทำตัวเกเรไม่มีวินัยแบบเนี้ยฮะตัวเองได้อะไรบ้านเมืองได้อะไรสุดท้ายก็ไปนอนในคุก หมดอนาคตไปเลย
เอางี้ครับคุณแม่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจัดเพื่อนมาเยอะกว่านี้รับรองแพ้ไม่เป็นไรแน่นอนให้รู้จักกันไปว่าโต้งพ่อทุกสถาบันเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เห็นหน้าเธอนะป้าก็นึกถึงหลานขึ้นมาทันทีเลยทำตัวเป็นขาโจคุมช่างกลมาก่อน ยกพวกตีกันไม่เลือกหน้าทุกสถาบันเรียกว่าตัวตึงย่านเทเวศเลยนะ
เดี๋ยวนะฮะตัวตึงย่านเทเวศ
ใช่ใช่
มีรูปไหมครับขอดูหน่อยได้ไหม
อยากดูรูปเหรอครับได้นี่รูปเนี้ยสดๆร้อนๆเลย
เผื่อวงการเดียวกัน
เอาเลยอัปเดตเลยจ้ะดูซะดูให้เต็มตานี่อันนี้แขนก็ไปแล้วเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกอันนี้หัวก็แบก
คือนะ เดี๋ยวนะ
อยากเป็นพ่อทุกสถาบันคุมทุกพื้นที่มันก็ต้องออกมาทรงนี้นั่นแหละนี่อยากคุยกับพี่เขาไหมล่ะจุดธูปคุยกับพี่เขาได้เลยนะตอนนี้พี่เขาไปคุมอยู่ที่นรกขุมที่3แล้วเฮ้ยน่าจะไปอยู่กับเขาได้นะเพราะว่าอยู่วงการเดียวกันแน่
แม่ผมไม่มีไฟแช็กจุดธูปฮะ
จำไว้แล้วนะไอ้น้อง อย่าห้าวถ้าไม่อยากกินข้าวผ่านธูป ไปแพ้กลับบ้าน
แพ้แม่แพ้
พี่จำไว้เลยนะต่อไปเนี้ยเราเลิกกัน
อุ้ยเป็นคำพูดที่ชอบมากไปอย่าไปยุ่งกับลูกฉันไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้
แพ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บทั้งหัวเจ็บทั้งใจ แพ้โอ้ย ไอ้ชอบเขาชอบไอ้สาพันไหนอะ
พี่เป็นบุรุษพยาบาลจะบอกให้ไปรับยาทางโน้น
รับยา
เออ
ครับ
อย่าลืมไปเอาว่ะ
ครับ ไม่ได้กลัวนะแค่หลอนเฉย
ทำตัวรังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
ทะเลาะกันตีกันเพราะความเชื่อสั่งสมมาว่าเป็นคู่อริกันสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ออกมาร้ายแรงกว่าที่คิดนะคะแต่ก็ยังไม่เข็ดกันเลย
ใช่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับที่เจ็บแต่ว่าคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเราเนี่ยเจ็บกว่าครับผมจะว่าไปเนี่ยเรื่องนี้ก็สงสารแม่แพรเขานะครับที่ต้องสูญเสียลูกชายเนี่ย
แพรก็ด้วยค่ะเขาก็แค่ห่วงแฟนจะเข้าไปห้ามแฟนแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนลูกหลงเพราะว่าไอ้พวกคนไม่มีเหตุผล
พี่ปอนพี่จี้ครับผมอ่ะมีเพื่อนขาโจเหมือนในคลิปเลยแล้วผมอ่ะควรจะพูดกับเขายังไงดีครับ
คงต้องเลือกช่วงเวลาที่เขาพร้อมฟังครับแล้วก็บอกให้เขาใจเย็นๆพูดให้เขาโฟกัสไปถึงอนาคตที่ดีๆของพวกเขาเขาก็คงมีเป้าหมายที่ดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะเราควรชักชวนกันไปในทางที่ดีสู่เป้าหมายในอนาคตค่ะ
ขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงเราไปฟังกันดีกว่าครับ
ไปฟังเลยค่ะ
ผมรู้สึกว่าการตีกันมันไม่ได้อะไรครับผมตีกันไปก็ เดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนพ่อแม่เดือดร้อนตัวเองด้วยต้องคุยกันให้เคลียร์ก่อนเลยครับอย่างแรก
ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอครับ
โอ้เมื่อก่อนผมก็เป็นขาโจแบบนี้แหละครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอพอกลับไปบ้านนะครับก็เห็นแม่ร้องไห้ผมก็เลยคิดได้ว่าการที่ทำให้คนที่เรารักต้องเสียน้ำตามันไม่ดีเห็นรอยยิ้มของแม่ผมก็มีความสุขแล้วครับไม่เจ็บตัวด้วยครับ
ความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการทะเลาะวิวาทและการตีกันของวัยรุ่นเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียแค่ตนเองนะคะแต่ยังส่งผลเสียไปถึงคนที่เรารักครอบครัวแล้วก็สังคมด้วยค่ะอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมาทำลายสิ่งดีๆในชีวิตของเราเลยนะคะ
ใช่ครับผมการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดีที่สุดเนี่ยคือการใช้เหตุผลในการหาทางออกร่วมกันและใช้กำลังเนี่ยไม่เคยเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับใครการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดีที่สุดนะครับคือการหาทางออกร่วมกันนั่นเองครับ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่าการที่โต้งชอบทะเลาะวิวาทกับคู่อริเป็นการกระทำที่ไม่ตรงกับข้อใดในรากฐานประชาธิปไตย ข้อ 1 ความมีเหตุผล ข้อ 2 ความมีวินัย ข้อ 3 ความซื่อสัตย์คำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าภายในวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2568
หวังว่ารายการของเราในวันนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนได้ฉุกคิดและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า 11 โมงเช้า
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง แล้วพบกันใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะในโครงการประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมืองประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลชนะเลิศผลงานเรื่องตั๋วปีโดยโรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลรองชนะเลิศผลงานเรื่องวาดฝันโดยศูนย์การเรียนโอเพ่นสคูลกรุงเทพมหานคร สำหรับรางวัลชมเชยได้แก่ผลงานเรื่อง Once Upon a Time in the School เรื่องแป๊บหนึ่ง เรื่องกูผู้รู้ทุกสิ่ง
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา